เดี๋ยวคุณเนี่ยนำบัตรประชาชนเข้ามาที่ไปรษณีย์ไทยนะครับนะ
เข้าไปทำไมล่ะครับ ก็ผมไม่เคยสั่งนี่
บอกให้คุณเข้ามาคุณก็เข้ามาสิครับคุณ
ก็ผมไม่เคยสั่งอ่ะแล้วผมจะเข้าไปทำไมล่ะครับ
ก็กูบอกให้มึงมามึงก็ต้องมาสิไอ้สัตว์ไอ้ควายมึงไม่ได้ยินเหรอมึงฟังภาษาคนรู้เรื่องเปล่าเนี่ยฮะ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แก๊ง call center นี่นะแต่มันแน่นอนดีจริงเลย แม่กำลังจะอาบน้ำโอ้เสียอารมณ์จริงๆเลยแม่น่าจะไฟนานกันกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้สมัยนี้มิจฉาชีพเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับมันจะมาในรูปแบบ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมาในรูปแบบ SMS นะครับเป็น SMS ต่างๆเป็น ส่งข้อความส่งอะไรเป็นลิงก์มานะครับแล้วเราก็เข้าไปกดจึ๊กเข้าไปนะมันก็สามารถล้วงข้อมูลของเราเบื้องต้นไปได้นั่นเองนะครับและปัจจุบันนี้นะครับที่นิยมเป็นแพร่หลายเลยสำหรับไอ้พวกแก๊ง call center นั่นก็คือการโทร <laughs> การโทรเลยนะครับการโทรมาเลยนะ
ว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยนำบัตรประชาชนเข้ามาที่ไปรษณีย์ไทยนะครับนะ
แล้วก็อ้างว่ามีพัสดุตกค้างที่นั่นที่นี่นะมาจากกรมศุลอะไรอย่างนี้บ้างนะครับหรือว่ามาจากกสทช.อะไรบ้างนะคุณมี ยอดค้างชำระอยู่เท่านี้คุณมีพัสดุตกค้างอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยนะให้ไปรับเลยนะถ้าไม่รับก็จะมีความผิดนะสุดถ้าเราคุยกับแก๊งพวกนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็จะหลวมตัวแล้วก็คุยกับไอ้เจ้าแก๊ง call center พวกนี้นะครับแก๊ง call center พวกนี้มันก็จะหว่านล้อมเรานะจนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการ กรรโชกทรัพย์นั่นเองนะครับก็จะขู่ว่าคุณมีพัสดุแล้วนะทางเราได้เปิดดูแล้วนะมันเป็นยาเสพติดนู่นนี่นั่นนะมันมีเงินผิดกฎหมายคุณมีการฟอกเงินนะเราจะส่งตำรวจไปถึงบ้านคุณเขาจะขู่อะไรประมาณนี้นะครับบางคนเนี่ยไม่มีสตินะครับพอโดนขู่แบบนี้โอ้ยเฮ้ยทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับแล้วก็เลยหลวมตัวไปทำตามไอ้เจ้าแก๊งมิจฉาชีพนะครับ พอแก๊งมิจฉาชีพบอกว่าเลขรหัสประชาชนอะไรเอาข้างหน้ามาด้วยนะแล้วก็เลขข้างหลังมาด้วยนะ เสร็จเลยนะครับพอมันรู้เลขบัตรประชาชนของเราไปเนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับมันก็จะเอาเลขบัตรประชาชนของเราเนี่ยไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้สารพัดเลยนะครับสุดท้ายเราก็จะเป็นฝ่ายเสียอย่างเดียวนะครับฉะนั้นนะครับเราต้องถามตัวเองนะว่าเราเนี่ย มีอะไรหรือเปล่ามีหนี้ที่ไหนบ้างนะครับมีหนี้ที่ไหนบ้างการดำเนินการอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันจะไม่มาในช่องทางแบบนี้ไม่มาในฮัลโหลฮัลโหลแบบนี้นะครับไม่มีนะครับให้ตายก็ไม่มีถ้ามาแบบเป็นแบบนี้นะก็คือมิจฉาชีพนะครับคุณมียอดพัสดุตกค้างที่นี่ไปรษณีย์ไทย <laughs> หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าไปหลงเชื่อนะครับ หลังจากที่ผมคุยเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอาเบอร์ของไอ้มิจฉาชีพคนนี้นะครับ ไปแจ้งที่ True Move H นะครับนี่เบอร์ของ True Move H นะครับเขาก็จะบอกว่า True ร่วมกับกสทช.นะ แนะนำประชาชนให้สังเกตเลขหมายที่โทรเข้ามา ถ้ามีเครื่องหมายบวก ถ้ามีเครื่องหมายบวกนะครับอันนั้นน่ะไอ้มิจฉาชีพพวกนั้นน่ะมันอยู่ต่างประเทศนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่องหมายบวกเลยนะอันนั้นอยู่ที่ไทยนะครับเป็นเบอร์ที่มาจากต่างประเทศ หากไม่มีคนทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่มีคนรู้จักเลยเนี่ย ให้เราเอะใจเอาไว้อันดับแรกเลยนะอันนี้แหละคือมิจฉาชีพ ถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องเราทำงานต่างประเทศนะครับอันนี้เอะใจไปเลยนะ มิจฉาชีพแน่นอน 100% นะครับเขาก็บอกว่าควรระมัดระวังอาจเป็นการโทรจากมิจฉาชีพนั่นเอง พบเบอร์มิจฉาชีพ SMS มิจฉาชีพนะครับ หรือว่าต้องสงสัยให้โทรแจ้งศูนย์รับร้องเรียน9ตอง7นะครับ9777 แล้วโทรออกนะครับ ไม่มีดอกจันนะ ไม่มีดอกจัน ไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไม่มีดอกจันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> โทรได้เลยนะครับ9777 แล้วโทรออกนะ
สวัสดีค่ะ 9777 สายด่วนแจ้งเบอร์โทรมิจฉาชีพ บริการพิเศษเพื่อลูกค้า True Move H ค่ะ For English Press 9 ที่ติดต่อเข้ามาหรือหมายเลขที่แจ้งเป็นเบอร์ที่อาจเข้าข่ายในการกระทำความผิด คุณยินยอมให้บริษัทนำส่งข้อมูลหมายเลขที่ติดต่อ และหมายเลขที่แจ้ง ให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไป แจ้งเบอร์โทรมิจฉาชีพ กด 1 แจ้งเบอร์โทรต่างประเทศ หรือข้อความ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของหมายเลขนี้ กรุณากดรหัส OTP 4 หลัก ภายในเวลา 2 นาที หรือคุณสามารถดูรหัสได้จาก SMS ที่คุณได้รับค่ะ กรุณากดเบอร์โทรที่เข้าข่ายการกระทำความผิดหลังเสียงสัญญาณ ภายในเวลา 2 นาที กรณีเป็นเบอร์ต่างประเทศ สามารถกดเบอร์โดยไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ กรุณากดวันที่และเดือนที่ได้รับการติดต่อค่ะ เช่น 1 มีนาคม กด 0103 หลังเสียงสัญญาณค่ะ บริษัทได้บันทึกข้อมูลการทำรายการของคุณเรียบร้อยค่ะ บริษัทจะทำการตรวจสอบ และส่งข้อมูลให้ทางเจ้าหน้าที่ หากหมายเลขดังกล่าวเข้าข่ายการกระทำความผิดค่ะ
ผมก็ทำการโทรออกไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี SMS อะไรมาเรียบร้อยนะครับ เขาก็ประสานงานแล้วนะว่าเป็น ของค่ายไหนนะครับ เป็นเบอร์ของค่ายไหน True Move H ห่วงใยให้คุณปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เบอร์มิจฉาชีพที่ผมส่งไปเนี่ย ไม่ใช่หมายเลขของ True นะแต่เป็นหมายเลขของ AIS เท่าที่ผมใช้แอปสแกนเบอร์นะครับว่ามันเป็นเบอร์ของหมายเลขอะไรเนี่ยไอเบอร์บ้านเนี่ยใช้ AIS นะครับแล้วก็โดนบล็อกมาหลายรอบแล้วด้วยนะแต่ทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันโดนบล็อกมาหลายรอบแต่ว่ามันยังเปิดใช้งานได้อยู่นะครับ True Move H ได้ประสานงานผู้บริการหมายเลขดังกล่าวเพื่อตรวจสอบและพิจารณาดำเนินคดี ดำเนินการต่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าไอ้เบอร์นี้เป็นมิจฉาชีพแน่นอนก็โทรเข้าไปเลยนะครับเพื่อที่มันจะมีระบบคัดกรองของเขาอีกทีนะครับแล้วก็จะบล็อกตัดสัญญาณหรือว่า ทำลายเบอร์นั้นไปเลยนะครับไม่ให้ไป โทรหาใครได้อีกนะครับแล้วเขาก็จะเก็บประวัตินะครับว่าไอ้เบอร์นั้นน่ะลงทะเบียนได้ชื่อใครนะลงทะเบียนได้ชื่อใครบ้านอยู่เลขที่เท่าไหร่ ได้เลขนี้มายังไงทำไมถึงโทรเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะตรวจสอบแล้วก็ประสานงานกับตำรวจอีกทีหนึ่งนั่นเองถ้าเบอร์เนี้ย ได้รับร้องเรียนกันเยอะๆนะครับตำรวจก็จะจัดการนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับว่า ถ้าใครโทรมาเนี่ยแล้วมามีลักษณะแบบว่าการโชคทรัพย์แบบนี้นะครับว่าคุณมีพัสดุตกค้างอันนั้นอันนี้ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เคยสั่งทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เคยทำอะไรเลยหรือว่ามาอ้าง พี่น้องของเราอันนี้นะครับเราก็ต้องเอะใจ ให้มากๆนะครับแล้วก็โทรไปถามญาติของเราก่อนว่ามึงมีอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่ามึงได้ทำอย่างนี้อย่างนี้จริงหรือเปล่าอ่ะถ้าไม่จริงก็อันนี้แหละมิจฉาชีพนะครับ ก็มาเตือนภัยกันนะครับสำหรับวันนี้ว่าถ้าใคร เจอเหตุการณ์แบบผมนะครับอ้างตัวเป็นไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์ไทยอ่ะเขาบอกแล้วจะไม่โทรหาใครนะครับนอกจากว่ามีพัสดุมาส่งถึงหน้าบ้านเราแล้วอะไรเงี้ยเขาจะโทรมานะแต่ถ้าเกิดว่าโทรมาแล้วมีการ พูดคุยแบบนี้นะคุณมีพัสดุตกค้างนี้ไม่มีนะครับไม่มีอันนี้คือแก๊งมิจฉาชีพนะ เอาถ้าใครเหงานะก็โทรไปหาเขาได้นะจ๊ะ <laughs> อันนี้คือเบอร์แก๊ง call center ล่ะก็ถ้าลงท้ายด้วยแบบนี้นะก็เตรียมตัวเตรียมใจหากันได้เลยนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยละกันนะสำหรับคนที่ไม่รู้เท่าทันนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะเลย